สวัสดีครับพบกับรายการถ้ามีเงินสะอย่างจะสั่งหนังสือกี่เล่มก็ได้ปะล่ะนะครับผมนี่คือรายการที่จะมาสอนสั่งหนังสือจากเว็บไซต์ต่างๆนะฮะโอเคซึ่งเว็บไซต์วันนี้ที่ผมจะมาสอนสั่งหนังสือนั่นก็คือเว็บ phoenix next dot com นั่นเองนะครับผมงั้นเราอย่าช้าดีกว่านะครับผมเราไปเริ่มกันเลยดีกว่าเนาะขั้นแรกเลยนะครับผมก็คลิกไปที่เบราว์เซอร์ที่เราต้องการนะฮะ หลังจากนั้นนะครับผมก็พิมพ์คำว่า phoenix next dot com เข้าไปนะครับผม โอเคเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ที่ description ด้านล่างด้วยนะฮะ เอาล่ะเมื่อเราเข้ามานะผมหน้าเว็บไซต์ของเขาเนี่ยก็จะมีประมาณนี้เลยเนาะ อ่า ขั้นแรกเลยนะครับผมเราก็ต้องลงชื่อเข้าใช้เว็บไซต์ของเขาก่อนนะครับผมแล้วก็คลิกไปที่ลงชื่อเข้าใช้งานเนาะ โอเคเมื่อคลิกมาตรงนี้นะครับผมใครที่ยังไม่ได้สร้างบัญชีนะฮะแล้วก็คลิกที่สร้างบัญชีก่อนเลยนะฮะ เอาล่ะเมื่อคลิกมาที่สร้างบัญชีเนี่ยเราก็ต้องกรอกชื่อกรอกนามสกุลนะฮะวันเกิดเพศนะครับผมและที่สำคัญเลยนะฮะอีเมลนะครับผมต้องเป็นอีเมลจริงนะฮะแล้วก็ password นั่นเองนะครับผมแล้วก็คลิกสร้างบัญชีไปเลยนะส่วนผมเนี่ยสร้างบัญชีไว้แล้วเนาะผมก็ขอเข้าสู่ระบบเลยแล้วกันนะครับผม โอเคเดี๋ยวผมเนี่ยจะเข้าสู่ระบบด้วยอีเมลนะฮะผมตรงนี้ผมขอเซ็นเซอร์ไว้นะฮะ เอาละฮะเมื่อล็อกอินเข้ามาแล้วเนี่ยก็จะเห็นความแตกต่างที่มุมบนด้านขวาของเรานิดหน่อยนะฮะนั่นก็คือจะมีบัญชีของฉันเพิ่มเข้ามานะครับผมมีปุ่มล็อกเอาท์เนาะแล้วก็มีคะแนนสะสมนั่นเองนะฮะซึ่งคะแนนสะสมเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมากนะครับผมเดี๋ยวผมจะมาอธิบายทีหลังนะฮะว่ามันสำคัญขนาดไหนนะฮะโอเคแต่ขั้นแรกนะครับผมเราต้องไปเพิ่มที่อยู่ของเราก่อนเนาะนั่นก็คือคลิกไปที่บัญชีของฉันก่อนเลยนะฮะ เอาล่ะเมื่อคลิกมาที่บัญชีของฉันนะครับผมหน้านี้เนี่ยจะเป็นหน้าที่สรุปทุกอย่างเกี่ยวกับตัวเรานะครับผมไม่ว่าจะเป็นชื่อจริงนามสกุลข้อมูลที่ติดต่อนะผมอีมงอีเมลแล้วก็ที่อยู่ของเราเนาะซึ่งผมเนี่ยจำไม่ได้นะครับผมว่าที่อยู่ของเราเนี่ยมันจะต้องไปเพิ่มที่ตรงไหนนะฮะแต่ว่าน่าจะอยู่ที่ประมาณตรงนี้แหละนะครับผมก็หาเอาเองแล้วกันนะครับผมโอเค ใครที่เพิ่มที่อยู่เสร็จแล้วเนี่ยก็คลิกเข้าไปที่หน้าแรกเหมือนเดิมนะผมกลับไปที่หน้าแรกเนาะ หลังจากนั้นนะฮะผมเราจะมาเลือกสินค้ากันเลยดีกว่านะครับผมผมเนี่ยจริงๆจำชื่อสินค้าได้เนาะใครที่จำได้เนี่ยก็พิมพ์ค้นหาไปได้เลยนะครับผมแต่ถ้าใครนะฮะที่แบบว่าจำชื่อสินค้าไม่ได้นะครับผมแล้วก็ให้มาคลิกที่ประเภทสินค้าทั้งหมดนะฮะแล้วก็มาเลือกที่มังงะนะครับผมหรือว่า light novel เนาะถ้าใครอยากจะอ่านนิยายนะฮะโอเคคลิกมาที่มังงะนะครับผมก็จะมี list ของมังงะนะครับผมต่างๆของเว็บไซต์เขาเนาะแล้วก็มีหมวดหมู่ให้เลือกด้วยนะครับผมว่าจะเป็นการ์ตูนแนวแอคชั่น comedy แฟนตาซีอะไรประมาณนี้นะครับผมเต็มไปหมดเนาะส่วนผมเนี่ยที่จำชื่อหนังสือได้นะครับผมผมก็จะขอพิมพ์หาเลยแล้วกันนะฮะมันสะดวกกว่านะผม เอาละฮะเมื่อเราค้นหาสินค้าของเราเจอแล้วเนี่ยก็จะมีเอ่อต่างๆออกมาเยอะแยะมากมายนะครับผม ซึ่งทางเว็บไซต์ของ Phoenix เนี่ยจะมีการแบ่งประเภทสินค้าให้เราดูง่ายๆนะฮะ นั่นก็คือจะมีวงเล็บด้านหน้าด้วยนะครับผม นั่นก็คืออันแรกนะฮะก็จะเป็น เอ็ม จี นะครับผม ซึ่ง เอ็ม จี เนี่ยก็คือย่อมาจากคำว่ามังงะนั่นเองนะฮะ เอ็ม ดี นะครับผมก็จะย่อมาจาก merchandise นะฮะ หรือว่าเป็นสินค้าประเภทที่เกี่ยวข้องเนาะ แล้วก็จะมีพวก แอล เอ็น มี เอ็น นะฮะ ที่ย่อมาจาก Light Novel กับ Novel นะครับผม แล้วก็ อาร์ ที ที่ย่อมาจาก Art Book นะครับผม ใครที่เอ่อสงสัยนะฮะว่าแบบเอ้ยเล่มที่เราจะซื้อเนี่ยจะเป็นมังงะหรือว่าจะเป็น Light Novel นะฮะ ก็ให้มาดูที่วงเล็บด้านหน้านะผมเขาจะแบ่งประเภทอย่างชัดเจนนะฮะ แล้วก็ในระบบค้นหาของเขาเนี่ยจริงๆก็มีความเฉลียวฉลาดอยู่อย่างนึงนะฮะ นั่นก็คือด้านซ้ายนะครับผม เขาก็จะมีแบ่งประเภทสินค้าเอาไว้ให้เราอยู่แล้วด้วยนะฮะ ซึ่งถ้าเราที่จะเอาแค่มังงะเนี่ยก็สามารถคลิกที่มังงะเฉยๆก็ได้นะครับผม โอเค เมื่อเราคลิกที่มังงะเนี่ยก็จะเป็น list เฉพาะสินค้าที่เป็นหนังสือหรือว่าเป็นมังงะเท่านั้นนะครับผม อ่า ซึ่งหน้าเว็บก็จะไม่เท่ากันด้วยนะฮะผม <laughs> โอเค ทีนี้เนี่ยเราก็จะมาเลือกสินค้าที่เราต้องการซื้อได้เลยนะครับผม ซึ่งผมเนี่ยจะเลือกไปที่หน้าสองเนาะ นั่นก็คือแบบจะไปไล่ดูตั้งแต่เล่มแรกๆของเขานะครับผม อ่า ซึ่งเล่มแรกที่ผมจะซื้อนะฮะก็จะเป็นแบบเล่มนี้เลยนะฮะ ตั้งแต่เล่มที่หนึ่งไปเลยเนาะ ผมก็คลิกหยิบใส่ตะกร้าเลยนะครับผม เมื่อคลิกหยิบใส่ตะกร้าเนี่ยก็จะมีเอ่อขึ้นมาตรงนี้นะฮะ ก็จะบอกว่าให้เราเลือกซื้อต่อไปหรือว่าดูสินค้าแล้วก็ชำระเงินไปเลยนะครับผม ซึ่งถ้าเราจะซื้อหนังสือต่อเนี่ยก็กดเลือกซื้อต่อไปก็ได้นะผม หรือว่ากดกากบาทเนาะ แต่ถ้าใครที่แบบว่าโอเคคลิกเข้าไปแล้วเล่มเดียวแล้วจะจ่ายเนี่ยก็ไปดูที่สินค้าแล้วก็ชำระเงินไปเลยนะฮะ ซึ่งผมเนี่ยจะมาแอดหนังสือเพิ่มเข้าไปนะครับผม เดี๋ยวตรงนี้ผมขออนุญาตกอเลยนะฮะ โอเคครับผม ตอนนี้เนี่ยผมก็แอดหนังสือที่ผมต้องการซื้อไปหมดแล้วนะฮะผม หลังจากนั้นเนี่ยให้เรามาคลิกที่รูปรถเข็นด้านบนมุมขวานี้เลยนะฮะ ซึ่งตรงนี้นะครับผมมันก็จะมีสินค้าของเราที่เราแอดเข้าไปนะผม ให้เรามาตรวจสอบตรงนี้อีกทีนะฮะว่าหนังสือที่เราแอดเข้าไปเนี่ยมันครบหรือเปล่านะครับผม แล้วก็เออมีหนังสือที่แบบไม่ขาดไม่เกินมาใช่ไหมนะฮะ เช็คจำนวนให้ดีด้วยนะครับผมอย่าพลาดนะฮะ โอเค ซึ่งของผมนะผมตอนนี้ก็เรียบร้อยหมดแล้ว ผมก็กดชำระเงินเลยนะฮะ เมื่อกดชำระเงินนะครับผมมันก็จะเด้งมาที่หน้าต่างหน้านี้เลยนะครับผม ซึ่งให้เรามาดูที่ตั้งแต่ซ้ายเลยนะครับผม นั่นก็คือวิธีการจัดส่งนะฮะ ก็จะมีการส่งแบบปกตินะครับผม ตอนนี้ก็คือราคา สามสิบห้า บาทเท่านั้นเองเนาะ ถือว่าถูกมากๆเลยนะครับผม แล้วก็ที่อยู่ที่จัดส่งนะฮะ อันนี้ก็จะมีที่อยู่ของเรานะครับผม หรือว่าใครที่จะเพิ่มที่อยู่ใหม่เนี่ยก็คลิกไปที่ที่อยู่ใหม่ตรงนี้ได้เลยนะครับผม ต่อมานะครับผม ผมจะข้ามเรื่องการชำระเงินไปก่อนนะ เดี๋ยวผมจะมาอธิบายหลังจากนี้นะ ให้เรามาดูที่รีวิวคำสั่งซื้อนะครับผมซึ่งรีวิวคำสั่งซื้อนะฮะก็จะมีสินค้าของเราทั้งหมดนะที่เราแอดเข้ามานะครับผม เช็คจำนวนให้ดีนะผมดูราคาให้ดีนะฮะ แล้วก็ดูประเภทหนังสือนะผมว่าเราแอดเข้ามาถูกต้องหรือเปล่านะผม แล้วก็มาดูที่ยอดรวมของสินค้านะฮะ ซึ่งยอดรวมสินค้าทั้งหมดเนี่ยก็คือ เจ็ดร้อยสี่สิบสี่ บาทเนาะ แล้วก็อีกอย่างนึงนะผมเมื่อเราซื้อสินค้าเนี่ยเราจะได้แต้มสะสมเพิ่มขึ้นมาด้วยนะผม สามสิบห้า คะแนนสะสมเนี่ยนะฮะ แล้วก็บวกค่าจัดส่งสินค้าไป สามสิบห้า บาทนะผม ซึ่งยอดรวมทั้งหมดเนี่ยก็คือ เจ็ดร้อยเจ็ดสิบเก้า บาทนั่นเองนะฮะแต่ว่าที่ผมจะมาพูดถึงคะแนนสะสมนะฮะ อย่าลืมนะผมว่าตอนแรกผมพูดไปนะฮะ นั่นคือให้เราคลิกมาที่ตรงนี้นะผม ใช้คะแนนสะสมนะฮะ ซึ่งใช้คะแนนสะสมเนี่ย เห็นไหมฮะว่าเขาจะบอกนะผมว่าคุณมี หนึ่งร้อย คะแนนสะสมให้ใช้ได้นะครับผม ซึ่งเราสามารถป้อนจำนวนเข้าไปได้เนาะว่าเราจะใช้คะแนนสะสมเท่าไหร่นะครับผม ซึ่งผมเนี่ยจะใช้ max เลยนะสูงสุดก็คือ หนึ่งร้อย คะแนนสะสมนะครับผม ซึ่งเมื่อใช้ หนึ่งร้อย คะแนนสะสมนะฮะ ให้เรามาดูที่ราคาของสินค้านะครับผม เห็นไหมฮะว่าเราได้ส่วนลดไปเลย หนึ่งร้อย บาทนะฮะ นั่นก็หมายความว่า หนึ่ง คะแนนสะสมเนี่ยเท่ากับ หนึ่ง บาทนะครับผม ยิ่งเราซื้อเยอะเท่าไหร่เราก็ยิ่งได้คะแนนสะสมกลับคืนมาเท่านั้นนะครับผม ซึ่งราคาจากตอนแรก เจ็ดร้อยเจ็ดสิบเก้า บาท ลดมาเหลือ หกร้อยเจ็ดสิบเก้า บาท ลดไปตั้ง หนึ่งร้อย เลยนะฮะ ถือว่าเยอะมากๆเลยนะครับผม โอเค ต่อมานะฮะ เรามาเลือกที่วิธีการชำระเงินนะครับผม ซึ่งเราก็จะมีวิธีการชำระเงินหลายแบบนะครับผม ก็จะมีตั้งแต่ เคาน์เตอร์เซอร์วิส นะฮะ แล้วก็มี อินเทอร์เน็ตแบงกิ้ง นะครับผม หรือว่าจะเป็น เอ ที เอ็ม ของเราก็ได้เนาะ ซึ่งผมเนี่ยจะเอาเป็น อินเทอร์เน็ตแบงกิ้ง นะครับผม ผมก็คลิกไปเลยนะฮะ หลังจากนั้นนะฮะก็มากดที่สั่งซื้อตอนนี้นะครับผม ซึ่งตรงนี้นะฮะหลังจากนี้เนี่ยเราจะไม่สามารถแก้ไขอะไรได้แล้วนะครับผม เพราะฉะนั้นเนี่ยเราควรตรวจสอบความเรียบร้อยความถูกต้องให้เสร็จสิ้นณตอนนี้เลยนะฮะ โอเค ส่วนใครที่ตรวจสอบความเรียบร้อยเสร็จแล้วเนี่ยก็กดสั่งซื้อไปเลยนะครับผม โอเคครับ ตอนนี้เนี่ยเราก็รอมาสักพักเลยเนาะกว่าหน้าเว็บมันจะ generate เอ่อ คิว อาร์ code มาให้เรานะครับผม ซึ่งตรงนี้นะฮะผมเราก็ถ้าใครที่ใช้ Internet Banking นะฮะ ก็คือเราก็สแกน คิว อาร์ code จ่ายไปนะครับผม หรือว่าสแกน bar code ตรงนี้จ่ายไปเนาะ ซึ่งถ้าใครที่ทำวิธีอื่นเนี่ยก็อาจจะไม่ใช่แบบนี้นะครับผม อันนี้ใครที่ใช้เอ่อ Internet Banking แบบผมนะฮะ ก็สแกนไปเลยนะครับผมเพื่อจ่ายตังค์นะฮะ แล้วผมขออนุญาตสแกนสินค้าก่อนนะครับผม เอาละครับผมหลังจากนั้นเนี่ยเราก็รอจนหน้าเว็บมันขึ้นแบบนี้เลยนะครับผมขึ้นเป็นหน้าขาวๆเนาะเอาล่ะก็คือณตอนนี้นะครับผมก็คือเราสามารถจ่ายตังค์เสร็จเรียบร้อยครบหมดแล้วนะครับผมซึ่งตรงเนี้ยหน้าขาวๆตรงเนี้ยเราก็ออกไปได้เลยนะฮะโอเคครับหลังจากนั้นเนี่ยเราลองกลับเข้ามาที่ดูหน้าเว็บไซต์หลักของเรานะฮะว่าสรุปแล้วเนี่ยเราสั่งสินค้าไปได้หรือเปล่านะครับผมจริงๆวิธีการดูเนี่ยมันก็ง่ายๆเนาะนั่นก็คือคะแนนสะสมของเราเนี่ยเด้งคืนมาแล้วนะครับผมจากออเดอร์เมื่อกี้เนาะผมได้สามสิบคะแนนสะสมกลับคืนมานะผมแต่ถ้าใครอยากดูแบบละเอียดเนี่ยก็มาคลิกที่บัญชีของฉันเลยนะฮะโอเคหลังจากนั้นนะครับผมก็คลิกที่ออเดอร์ทั้งหมดนะฮะอ่าก็จะเห็นออเดอร์ทั้งหมดที่เราสั่งซื้อไปนะครับผมก็คือจะมีหมายเลขออเดอร์นะครับผมวันที่จัดส่งเนาะแล้วก็ส่งไปยังใครนะครับผมออเดอร์รวมเท่าไหร่นะฮะแล้วก็สถานะ packing นะครับผม packing ก็คือกำลังจัดเตรียมสินค้าอยู่นั่นเองเนาะแล้วก็การจัดส่งสินค้าเนี่ยก็คือยังไม่ได้ส่งนะครับผมส่วนถ้าใครอยากดูนะฮะว่าออเดอร์ที่เราสั่งซื้อไปเนี่ยมันมีอะไรบ้างนะครับผมแล้วก็มาคลิกดูที่ดูออเดอร์ตรงนี้เลยนะฮะ อ่า เมื่อเราคลิกมานะครับผมก็จะเห็นนะฮะว่าเราสั่งซื้อสินค้าเนี่ยเป็นอะไรไปบ้างนะครับผม ก็จะมีเรื่องนี้เรื่องนี้เรื่องนี้นะฮะ แล้วก็เช็คไปเนาะว่ายอดรวมเท่าไหร่อะไรเท่าไหร่นะครับผม แล้วก็เราเลื่อนลงมานะฮะ โอเค เมื่อเลื่อนลงมานะครับผมก็จะมีข้อมูลที่เกี่ยวข้องเนาะ ก็จะมีที่อยู่ที่จัดส่งนะครับผมว่าเขาส่งไปที่ไหนเนาะ ที่อยู่ที่เรียกเก็บเงินนะฮะ ก็คือที่อยู่เดียวกันนั่นแหละนะฮะ แล้วก็วิธีการจัดส่งเนี่ยก็เป็นค่าจัดส่งแบบปกตินะครับผม แล้วก็วิธีการชำระเงินเนี่ยของผมก็เป็น คิว อาร์ code เนาะ ก็จะถูกส่งไปยังอีเมลของเรานะครับผม แล้วก็สถานะการจัดส่งแล้วก็วันที่จัดส่งเนี่ยเดี๋ยวเขาจะมีอัปเดตมาต่อจากนี้นะครับผม โอเค หลังจากนี้เนี่ยผมขอพักก่อนนะครับผม ถ้ามีอัปเดตเมื่อไหร่เนี่ยเดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูอีกรอบนะฮะ และตอนนี้นะครับผมการสั่งซื้อของผมเนี่ยก็มีการอัปเดตขึ้นมาแล้วนะฮะ นั่นก็คือสถานะเนี่ยเขาก็คือแจ้งเตือนว่าจัดส่งเรียบร้อยแล้วนะครับผม แล้วก็การจัดส่งนะฮะก็มีเลข tracking ของสินค้าขึ้นมานะครับผม ซึ่งเลข tracking เนี่ยเราสามารถคลิกเข้าไปดูได้เนาะ อ่า ลองคลิกเข้าไปดูนะครับผม เมื่อคลิกเข้ามานะครับผมสถานะของเราเนี่ยมันก็จะมาตรวจสอบกับเว็บขนส่งที่เขาส่งมาให้เรานะฮะ ซึ่งณตอนนี้นะผมมันก็คืออยู่ที่ศูนย์คัดแยกนะครับผมก็ถือว่าเร็วมากๆเลยนะครับผม ผมสั่งไปเมื่อถ้าจะไม่ผิดน่าจะประมาณตอนเที่ยงนะครับผม ส่วนเขาส่งมาเนี่ยก็คือบ่ายสองเนาะ ตอนนี้ตีหนึ่งกว่านะครับผมเขาก็ถึงสาขาบางนาแล้วนะครับผม ก็ของเนี่ยน่าจะมาถึงพรุ่งนี้นะฮะ ก็ถือว่าเร็วมากๆเลยนะครับผม ไว้ยังไงถ้าของมาส่งเมื่อไหร่เดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูอีกรอบนึงนะฮะ
แล้วสุดท้ายของก็มาส่งเรียบร้อยแล้วนะครับผมใช้เวลาเร็วมากๆเลยนะฮะเวลาแค่หนึ่งวันเองเนาะคือจริงๆเนี่ยจะเรียกว่าหนึ่งวันไหมมันก็ไม่หนึ่งวันหรอกคือถ้าจะนับตามชั่วโมงจริงๆมันไม่ถึงหนึ่งวันด้วยซ้ำนะครับผมยังไม่ถึงยี่สิบสี่ชั่วโมงเลยนะฮะของก็มาส่งเรียบร้อยนะครับผมแล้วก็เออ แพ็กเกจสินค้าก็ ดูดีนะครับผมแทบไม่บุบไม่อะไรเลยนะฮะ แถมส่งไวมากๆเลยนะผมราคาสามสิบห้าบาทถือว่าน่าจะเป็นค่ายเดียวเลยมั้งที่ผมเจอเนี่ยที่ราคาถูกแล้วก็ส่งมาได้เร็วขนาดนี้นะครับผมค่ายอื่นเนี่ยไม่สามารถทำได้เลยนะฮะก็ถือว่าเป็นเว็บไซต์ที่ดีนะครับผมเว็บ Phoenix Next เนาะถ้าใครอยากจะสั่งหนังสือของ Kadokawa นะครับผมในเครือของ Kadokawa เนาะก็เว็บ Phoenix นะครับผมมีหนังสือเยอะแยะมากมายนะฮะ แล้วก็ใครอยากดูคลิป Unbox กล่องนี้นะครับผมเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ที่ description ด้านล่างนี้เลยนะฮะผมสามารถตามเข้าไปดูคลิปเอ่อ unbox หนังสือกล่องนี้ได้เลยนะครับผมส่วนวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับผมไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าเว็บไซต์ต่อไปที่ผมจะมาสั่งคือเว็บอะไรติดตามชมนะครับผมสวัสดีครับ